สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะสำหรับแนวทางนะครับฮานอยนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกวันที่ 24 เดือน 9 พศ 2568 นะครับ กันก่อนเนาะนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ผลออก 19620 นะครับ ออก 19620 นะครับผลออก ก็เข้าที่ศูนย์วิ่งโลดเนาะตัวที่ผมเน้นให้ไม่มานะครับก็ ตัวประกบมาด้วยกัน เลขเด่นกับตัวประกบนะครับขออภัย ถ้าผมจับก็จะเป็น 0001 มันจะเข้า 02 ชุดนี้นะครับ ก็ถือว่า ถ้าว่าใครจับเลข0เนาะก็ได้นะครับแต่ว่าจับเลข8ตามที่ผมเน้นก็หลุดนะครับ ต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก 85920 85920 ก็เข้าเต็มๆเลยเนาะตัวเน้นนะครับเน้นที่ 2002 ก็เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับเลขเด่นมาด้วยกัน ใครวิ่ง2วิ่ง0ก็เข้าหมดเนาะสำหรับฮานอยปกติ ต่อที่ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ผลออก 570 72 570 72 ตัวเน้นไม่เข้าเนาะ เข้าที่เลข7ก็เข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับ ก็จับไปที่71มันออก72ครับก็หนีไป1แต้มนะครับ เรามาดูแต้มรวมนะครับ3น้อยพิเศษปกติ VIP นะครับ มาดูกันเนาะเข้าไหมนะครับสำหรับ แต้มรวมเน้นที่เลข1ก็ถือว่า1ไม่มา เลยเนาะนะครับ1มา ตัวที่เข้าก็คือเลข0ออกมาทั้ง3น้อยเลย0ครับตัวที่ผมไม่ได้เน้น ก็เข้าที่0เนาะเนี่ย20เข้า0นะครับแต้มรวม เดี๋ยวนี้ก็20ก็เข้าที่0เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็ เข้าที่0นะครับ3น้อยเข้า0นะครับ แต้มรวมวิ่งโลดนะครับตัวที่เน้นไม่เข้าเนาะเลข1นะครับ มาดูชุดวินนะครับชุดวินมีไหม9620ก็เข้าที่20เนาะเข้าที่พิเศษ20ส่วนปกติก็ตัวเดียวกันนะครับ2059เข้าที่20เหมือนกัน ส่วน VIP เข้าที่ 72 70เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ครับ72กับ70ครับก็ถือว่า เข้า4รอบนะครับแต่ว่า มันมีอยู่รอบหนึ่งที่เข้าบนเข้าล่างก็คือ VIP นะครับ72กับ70ถ้าใครเอาไปวินนะครับก็ได้4รอบ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 25ครับสำหรับวันที่ 25 นะครับ เขียนไปตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับวันที่ 25 เดือน 9นะครับ2568นะครับฮานอยนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับอันนี้ฮานอยพิเศษ แนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ มาดูฮานอยพิเศษ กับฮานอยพิเศษ อันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 3 กับ 5เลขเด่นนะครับให้ที่ 3 กับ 5นะครับก็เจาะให้ 3 ชุดนะครับก็จะเป็น 36 36 37แล้วก็ 38 3 ตัวนะครับ3ตัวผมจับไปที่ 836ตามนี้เนาะสำหรับฮานอยพิเศษ เลขเด่นนะครับเน้นในที่เลข 3ส่วน 3 ตัว ตามนี้เลยครับ ตัวที่จับติดก็คือ 36 เนาะ ครับ 36ครับต่อที่ ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ เลข 7 กับเลข 9กับเจาะให้ ครับฮานอยปกตินะครับเลขเด่นนะครับ73 78 79นะครับก็เน้นในที่เลข7ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่8 7 9ก็เน้นในที่79นะครับ ก็ต่อที่ฮานอย VIP นะครับ เลขเด่น ผมให้ที่9กับ5ก็เน้นในที่เลข9นะครับจับให้3ชุด92 93 98ส่วน3ตัว ผมจับไปที่893หรือว่า839ก็ได้นะครับ เน้นไปที่93ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับอย่าลืม กับเน้นที่เลข9เรามาดูแต้มรวมนะครับ แต้มรวม3นอย วันนี้ผมให้รูด วันที่8กับ7กับลุ้นได้8กับ7เนาะก็เน้นในที่เลข8นะครับส่วนเลขเบิ้ลก็88แล้วก็77ส่วนชุดวิน นะครับชุดวินก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับพิเศษก็35ปกติ79ตัวนี้95ก็มีแล้วเนาะ แล้วก็87ก็เติมเลข8เข้าไป ก็ได้ชุดนี้นะครับสำหรับแนวทางได้5ตัวนะครับชุดวินวันนี้ ทีนี้ก็เน้นที่เลข8เนาะส่วนใหญ่ที่ติด7ติด8ทั้งนั้นเลยนะครับ8มีมากกว่า7เนาะ7มีแค่ฮานอยปกตินะครับ นั้นวันนี้ผมก็เน้นที่เลข8ครับก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 25 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ